เสียงลั่นนะเสียงลั่น โอเค น่าจะ โอเคแล้วครับโอ้โห ตอนนี้มัดได้แล้วครับฝั่งหนึ่ง ผมขออนุญาตไปดูตุ่มน้ำหน่อยนะว่า มีคนใช้น้ำหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็น บ้านคน
เพราะคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรนะครับหลังจากผมลงมาแล้วนะครับนี่คือวินาทีที่ผมเจอเรื่องแปลกเกี่ยวกับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ คลิปนี้เป็น ช่วงที่สอง สำหรับการเล่าเรื่องที่ผมไปสำรวจบ้านร้างกลางป่า และผมจะมาเปิดคลิปสำรวจบ้านร้างกลางป่านะครับตอนที่สองเป็นอย่างไรบ้างครับคลิปสำรวจบ้านร้างกลางป่า ครั้งนั้นที่ผมไปเจอนะถ้าพี่ๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อสนับสนุนช่องผมนะ JPC ช่องเดินป่าคนเดียวนะครับโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะเปิดคลิปให้ชมนะครับผมก็จะเล่าบรรยากาศคร่าวๆหลังจากคลิปที่หนึ่งแล้วเนี่ยผมก็กลับไปพักฟื้นตัวเองแล้วกลับมาสำรวจบ้านร้างต่อรอบนี้นะครับผมเผามันมาเพื่อที่จะกินและก็นำเปมาเพื่อที่จะผูกในบ้านร้างกลางป่าพอรอบที่แล้วฝุ่นเยอะมากนะฮะคลิปนี้ผมก็ผูกเปแล้วก็กินอาหารอย่างราบรื่นนะครับแต่มีประเด็นอยู่เรื่องนึงนะครับคือผมลืมไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะเพราะจังหวะนั้นเนี่ยผมเอามันออกมาแล้วคุยกับพี่ๆเพลินไปหน่อยเผลอหักมันแล้วกินเลย ลืมเอามันไหว้เจ้าที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผม กำลังจะเจอหรือว่าเรื่องแปลกกลางป่านะที่ผมไปสำรวจบ้านร้างเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุนะครับจากเรื่องที่ผมลืมไหว้เจ้าที่หรือเปล่า ตรงนี้ผมไม่กล้าฟันธงแล้วมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่เป็นเรื่องแปลกนั่นคือการบันทึกคลิปผม ช่วงท้ายนะปรากฏว่าไม่มีเสียงนะครับมีเฉพาะภาพเสียงบันทึกไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะกับไมโครโฟนของผมซึ่งประเด็นนี้ผมเคยเจอในห้วงที่สำรวจถ้ำนะซะส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวกับไมค์ที่มีปัญหาแต่ในห้วงที่ผมสำรวจบ้านร้างกลางป่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่โล่งพื้นที่ที่ไม่น่าอับสัญญาณนะครับไม่รู้ว่าพี่ๆจะคิดเห็นยังไงก็ลองตัดสินใจจากคลิปที่ผมจะเปิดให้ดูนะช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมเจอเรื่องแปลกที่แปลกกว่าลืมไหว้เจ้าที่แปลกกว่าการบันทึกกล้องแล้วไม่มีเสียงนั่นคือรอยหยด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมกลับมาสำรวจบ้านร้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการสำรวจแก้ตัวนะ ก่อนที่จะสิ้นสุดปี สองห้าหกห้า นะครับ ภารกิจนี้นะก่อนหน้าเนี่ย คลิปผมยังไม่ได้ลงไปนะครับ ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะลงหรือไม่ลง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ผมมาจบภารกิจสำรวจบ้านร้างนะ นอนให้ได้หนึ่งคืนนะครับ ก็จะพยายามนอนให้ได้นะ เพราะว่า พี่ พี เอฟ ซี ขอกันมานะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ได้ ตอนนี้ผมอยู่เหมือนเดิมปากทางเข้าบ้านร้างกลางป่าแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปผูกเปนอนเลยนะครับ ผูกเปนอนกลางบ้านนะ รอบนี้นะผมเอาเปมา รอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้เอามานะครับ เอาเฉพาะผ้าห่มมานะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วขออนุญาตนะครับ ใส่หมวกไหมพรมเนาะ เพื่อที่จะได้นอนพักผ่อนอย่างอบอุ่นนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ อย่างอบอุ่นนะครับ โอเค เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนอนเข้าไปพักผ่อนพร้อมกันเลย ขอเกริ่นนำก่อนนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมมาแล้ว นอนไม่ครบคืนนะครับ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมากวนผม โอเค วันนี้ก็ไปรวบรวมจิตใจมาอีกนานพอสมควรเลยครับ สองอาทิตย์กว่าๆนะ โอเค เดี๋ยวเดินทางเข้าไปด้านในพร้อมกันทางเข้าก็จะมีแค่ทางเดียวนะครับ คือทางนี้เนาะ คือหมายถึงว่ามันสามารถเดินได้สะดวกนะครับ แต่ถ้าจะลุยป่าเนี่ยเข้าได้ทุกทิศทางเนาะ ทางนี้มัน มันเลื่อมสุดมันเป็นทางเหมือนทางน้ำไหลเก่าอะ แบบลำธารเล็กๆกันเนาะ เนี่ย การเดินก็ต้องระมัดระวังนะ ต้องดูว่า มีสัตว์อะไรหรือเปล่านะที่ชอบออกหากินตอนหัวค่ำนะครับ โอเค โอเค นะครับ บ้านอยู่ข้างหน้านะ โอเค นี่นะ บรรยากาศบ้านเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแบบใกล้ชิดใกล้ชิดนะ ด้านบนมันก็มีกิ่งไม้ที่มัน อ่า คุมหลังคาอยู่นะฮะ ก็ เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยจากครั้งที่แล้วนะ อาจจะเป็น กิ่งไม้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ นี่คือบ้านนะ ผมขออนุญาตไปดูตุ่มน้ำหน่อยนะว่า มีคนใช้น้ำหรือเปล่านะครับ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็น บ้านคนก็ได้นะจริงๆนะ โอเค เท่าที่ดูนะครับตุ่มก็ ไม่มีการใช้น้ำนะ อ่าโอเคนะ ก็ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม โอเค โอเค ตอนนี้ผมเข้ามา ในชายคาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศทั่วไปก็ปกติ ยกเว้นประตูบ้านนะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมเปิดทิ้งไว้นะครับ โอเค ด้านใน ตุ๊กแก รอบที่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นอยู่ข้างล่างนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าตุ๊กแกมันไปไหนแล้ว ตุ๊กแกมันไปไหนแล้วนะ โอเค พื้นมันผุมากเลยนะ นี่นะครับ ต้องระมัดระวัง เอาเป็นว่าเราหาที่ผูกเปดีกว่า ไม่รู้ว่าตะปูเนี่ยเนี่ยจะ ช่วยให้ผม ผูกเปได้หรือไม่นะความแน่นหนานะครับ จะรับน้ำหนักตัวผมได้หรือเปล่า ดูมุมดูอะไรแล้ว จากการผูกนะครับน่าจะ จะต้อง ผูกจาก นี่นะครับ ตัวข้าวตัวนี้ตัวอ่า แผ่นไม้แผ่นนี้นะครับ แล้วก็โยง เข้ากับ แถวๆนี้นะ ดูความแข็งแรงด้วยว่ามันแข็งแรงแค่ไหนนะ เก็บ โอเค ตอนนี้เซ็ตกล้องเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเปออกมาเลยนะครับพี่ๆ รอบที่แล้วเนี่ยผมนอนกับพื้นนะค่อนข้างที่จะ อ่ามีฝุ่นเยอะนิดหน่อยนะครับ รอบนี้ก็เลยเอาเปมาเลย เปคู่ใจนะครับเปตัวเดิม ตอนนี้มัดได้นะครับฝั่งหนึ่ง นะ นี่ เชือกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ไม้มันอาจจะผุนะฮะ ค่อยๆเดินนะครับเสียวนะครับคนเดียว บรรยากาศแบบนี้นะ โอ้พี่ๆครับ <laughs> ผมคิดว่า คลิปนี้คงจะพอนะครับไม่สำรวจแล้วนะ ก็ ขออภัยพี่ๆด้วยที่อยากจะให้มาสำรวจนะครับ เพราะว่า น่าจะ เป็น ค่ำคืนที่ผมจะมาอยู่ในพื้นที่พื้นที่แบบนี้นะ มัน เสียวจริงๆนะครับ มานอนกลางป่าในบ้านแบบนี้นะ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเปผมสำหรับ นอนนะครับนอนแค่ยกพื้นมันจะตกแอ่งนิดหน่อยนะ คาดว่าน่าจะมีปวดหลังบ้างนะแต่ก็ชินแล้วสำหรับ JPC นะครับนอนได้ตลอดนะ นอนได้ทุกพื้นที่นะ คิดว่าอย่างนี้นะ คิดว่านอนได้ทุกพื้นที่นะครับเข้าข้างตัวเองอะโอเคเดี๋ยวเราลองนั่งลองเข้าไปนอนข้างในนะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองนั่งดูก่อนว่ามันรับน้ำหนักผมไหวไหม โอเค ถือว่าโอเคนะรับน้ำหนักผมไหวอยู่ อ่ะ เสียงลั่นนะเสียงลั่น โอเค น่าจะ โอเคแล้วครับโอ้โห ก็ลั่นนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติของ อ่า บ้านนะฮะนี่ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมียุงนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบนี้ก่อนโอ้ ขยับมากไม่ได้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจ ดูผมนะครับช่อง JPC เนาะ วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะ โอเคครับพี่ๆ โอ้ย พักผ่อนนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ก็เอามันนะมา เผามาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวจะกิน แก้หิวสักหน่อยนี่นะมองเห็นกันเปล่า นี่นะครับ อืมนี่ประมาณนี้ อืม จากครั้งที่แล้วนะ ผมนอนกับพื้น แล้วก็ มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เหมือนมากวนผม ก็เป็นไปได้อาจจะ ตัดลงคลิปนี้พร้อมรวมกันหรือว่ายังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับ ก็ ให้พี่ๆนะครับทุกท่านนะที่จะไป เที่ยวปีใหม่นะกลับบ้านนะครับก็ เดินทางด้วยความระมัดระวังเนาะเจ็ดวันอันตรายก็ขออย่าให้เกิดกับ ทุกท่านเลยเอาง่ายๆเกิดกับคนไทยเนาะเป็นไม่ได้ก็ ให้มีน้ำใจต่อกันนะครับในการขับรถขับเรือขับลาเนาะ เพราะว่าปีใหม่เนี่ยเทศกาลคนก็จะกลับบ้านเยอะนะครับผมก็จะ กลับไปพักผ่อนเหมือนกันนะ เอ่อคิดว่า ปีนี้ ก็ลุยมาเยอะแล้วฮะลุยมาพอสมควร ก็มีโอกาสก็อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวพักผ่อนนะครับพี่ๆก็ น่ามีอะไรโอเค เดี๋ยวกินนี่เสร็จก็เข้านอนพักผ่อนนะครับ แล้วดูว่าคืนนี้จะมีอะไรมา รบกวนผมหรือไม่โอ ผม ลืม ไหว้เจ้าที่นะครับพี่ๆคุยเพลินนะ งานเข้าเลย ส่วนตัวผมก็เข้ามานะไม่ได้จะมาลบหลู่หรือว่ามา พูดจาหยาบคายอะไรนะครับ เอิญผมเคี้ยวไปแล้วกินไปแล้วนะครับ จะไหว้ต่อก็ยังไงอยู่นะ ก็ โอเคครับ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะ เข้านอนนะครับ เป็นการนอนที่ หวังว่าจะถูกใจพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ร้องขอมานะ ผมก็ทำตามมานะครับ มานอนพักผ่อนแบบนี้ มาคนเดียวเลยนะ สไตล์ JPC อะ วันนี้ก็เอาผ้าห่มมาด้วยเหมือนเดิมนะครับ ยังว่าบรรยากาศมันเริ่มหนาวแบบจริงจังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ นอนพักผ่อนเลย โอเคครับ ฝันดีครับพี่ๆทุกท่าน บรรยากาศ จะเปิดไฟไว้อย่างนี้ดีเปล่า โอเค ปิดดีกว่านะครับ
สวัสดีพี่ๆอีกครั้งครับ และนี่คือ คลิปที่ผมนะเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด ในยามค่ำคืนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยในคลิปเนาะที่ผมบอกว่าคลิปมีปัญหานะครับ ถ่ายแล้วไม่ได้ยินเสียง ในห่วงเวลานั้นเนี่ยผมได้ยินเสียงบางอย่างนะครับ มากระทบ ฝาผนังบ้านนะ อย่างรุนแรงเลย อย่างที่มือผมชี้ไปนะครับ ผมสะดุ้งตื่นมาเลยนะครับพี่ๆ แล้วในระหว่างนี้เนี่ยก็สลืมสลือ แล้วก็กำลังพูดคุยกับพี่ๆ ถามความคิดเห็นอยู่ว่า ผมจะลงไปสำรวจดีหรือไม่นะครับ สุดท้ายแล้วนะ ผมตัดสินใจ ลงไปสำรวจ ด้านล่างนะครับ ถามว่าทำไมถึงกล้าลงไปสำรวจ เพราะว่าห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาใกล้จะเช้าแล้วนะฮะ ผมเลยตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจ เพราะคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรนะครับ หลังจากผมลงมาแล้วนะครับ นี่คือวินาทีที่ผมเจอเรื่องแปลกเกี่ยวกับหยดน้ำบางอย่างที่มีสีคล้ายเลือดและคล้ายยางไม้ ผมก็ไม่กล้าฟันธงนะฮะว่ามันคือหยดอะไร ผมจะเอามือแตะแล้วมาดมหรือว่ามาชิมก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่ามันมีอันตราย หนึ่ง ทางด้านสุขภาพ ทางเชื้อโรค สอง มันมีอาคม หรือว่าทางด้านคุณไสยนะครับ เมื่อเราเดินป่าคนเดียว เราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุด สุดท้ายผมก็กลับมานอน นอนต่อจนถึงเช้า หลังจากนั้นผมก็เก็บผ้าห่ม เก็บเปลเพื่อที่จะเดินออกจากป่า และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เจอ
โอเคครับพี่ๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเหตุการณ์สำรวจบ้านร้างกลางป่า ครั้งที่สองนี่แหละครับคือทั้งหมดทั้งมวลสาเหตุที่ทำให้ผม พักการเดินป่าไปห้วงหนึ่ง และไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครนะฮะผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่แล้วโดยปกติหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็นนะฮะผมก็ไม่ได้ตามเรื่องราวต่อแต่จากที่ถามชาวบ้านเนี่ยป่าผืนเนี้ยเขาไม่ค่อยอยากให้คนเข้ามานะครับเหมือนตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาหาหน่อไม้แต่หลังจากที่ผมไปสำรวจแล้วเนี่ยผมรู้เลยว่าพื้นที่นี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมจะไม่เข้าไปเด็ดขาดและต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ผมรั้นในการคอมเมนต์นะพี่ๆคอมเมนต์ว่าอย่าเข้าอย่าเข้าอีกส่วนหนึ่งก็อยากให้ผมเข้าไปผมก็เข้าไปไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะครับจะมีพี่ๆคอมเมนต์ให้ผม เข้าไปอีกหรือเปล่า ถ้าให้ผมเข้าไปอีกนะผมก็ต้องไปนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยดูคลิปผมชื่นชอบนะครับอย่างไรก็ช่วยกดไลค์นะช่อง JPC กดแชร์นะครับแชร์ให้คนรอบข้างได้ดูแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะแล้วผมก็รู้พี่ๆจะไม่คอมเมนต์ให้ผมกลับไปที่นั่นใช่หรือไม่ครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับพี่ๆราตรีสวัสดิ์ครับแล้วเจอกัน